สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินขนมเพื่อสุขภาพจ้า เป็นขนมหวานเด้อจ้า มีชื่อว่าข้าวเหนียวมูนธัญพืชจ้า นี่เห็นบ่ เห็นอยู่บ่จ้า ตกแต่งเป็นรูปหัวใจ แนมออกว่าเป็นรูปหัวใจอยู่บ่จ้า ประโยชน์นี่บ่ต้องเว้าถึง เพราะว่าสรรพคุณแบบ อุ้ย ดีหลายจ้า มากินนำเว้านำนะจ้า มีน้ำกะทิแบบว่าราดเครื่องเคียงนำนะจ้า แต่สิลองกินแบบบ่ต้องราดนะ ออริจินัลอะ ให้เม็ดแปะก๊วยมาแบบจุกๆ เลยจ้า ข้าวเหนียวมูนธัญพืช มาลองเบิ่ง กินครั้งแรกคือกันจ้า ว้าย ขอโทษด้วยจ้า มันเหี่ย หอมงาดำกับงาขาวจ้ะ หอมขึ้นจมูกเลย เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ เนาะ ลองกินแบบบ่ราดเนาะ ก็สิมีถั่วแดง ถั่วดำ ลูกเดือย งาขาว งาดำ เม็ดแปะก๊วย อุ้ย สรรพคุณก็แบบว่า บอกแบบรวมๆ มาจ้ะ มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน รวมอยู่ในธัญพืชนี่เลยจ้ะ กินเล่นๆ ก็แซ่บเด้อจ้ะ มันสิแบบรสธรรมชาติของถั่วเนาะจ้ะ ถ้าไผมักกินเล่นเนาะ เดี๋ยวสิลองราดกะทิเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าสิรสชาติแซ่บขึ้นบ่ กะทิจ้ะ ราดไปเลย เอาฉ่ำๆ เลยดีกว่าจ้ะ โอ้ ซิมก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสิบอกความแตกต่างว่าราดกับบ่ราด โอ้ย มักเม็ดแปะก๊วยนี่ละจ้า ออนซอน <laughs> ราดแซ่บกว่าจ้า แต่บางคนก็อาจสิบ่มักราดเนาะจ้า ต้องลองซิมเบิ่ง แต่พอราดแล้ว โอ้โห รสชาติแบบว่า อื้อหือ มันเลิศมาก <laughs> เลิศอีหลีจ้ะ หอมกะทิ เพิ่งกินเป็นครั้งแรกคือกันจ้ะ เคลียร์กะทิเข้าก่อน ให้มันฉ่ำๆ ถูกใจอะเมนูนี่ กินถั่วค่อนข้างสิแบบว่าฝืดคอนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าถั่วเนาะจ๊ะ คอแห้ง เอาละจ้า เมนูนี่เลิศอีหลี แซ่บอีหลี สุขภาพนำเนาะจ้ะ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนี่นะจ๊ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ว่าสิมากิน ว่าสิพาไปกินอีหยัง ขอพระเจ้าอวยพรนะจ้า บ๊ายบาย